นำกันนะครับ ตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ ของฝนพารวยมีตัวใดนะครับ มีนะครับ ตัวเดียวเน้นๆ เลยเด้อท่านผู้ชม ก็คือ ฝันดีคักนะครับ ฝันดีคัก ฝันดีแน่อีกแล้วเด้อท่านผู้ชมนะครับ หลัง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกะสิมาย้ำตัวเลขนะครับ ความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ หลังจากที่ฝนพารวยกับฝันนะครับ ว่าได้ขึ้นไปเทิงเขานะครับ ไปพ้อปู่ฤาษีนะครับ อยู่ในถ้ำนะครับ ก็ได้ตัวเลขนะครับ นำมาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลข 598 นะครับ 578 นะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกะมีตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ มาบอกมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ ของฝนพารวยมีตัวใดนะครับ มีนะครับ ตัวเดียวเน้นๆ เลยเด้อท่านผู้ชม ก็คือ ฝันดีคักนะครับ ฝันดีคัก ฝันดีแน่อีกแล้วเด้อท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ฝันเห็นฤาษีนะครับ มื้อคืนนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ มาย้ำตัวเลขให้ฝนพารวยนะครับ ย้ำตัวเลข 70 ให้ฝนพารวยนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมเด้อท่านผู้ชม มาย้ำตัวเลข 70 นะครับ ตัวเดียวให้ฝนพารวยเลยนะครับ หลังจากตั้งแต่ต่องวดมานะครับ ฝนพารวยกับฝันได้ตัวเลข เขียนใส่หน้าผากให้นะครับ ปู่ฤาษีมาเขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยนะครับ 598 นะครับ 578 นะครับ แล้วเมื่อคืนนี้ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ มาบอกย้ำตัวเลขนะครับ 70 ตัวเดียวนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็เลยได้มาทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักกะค่อยตามนะครับ บ่ชอบกะให้ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชมนะครับ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอาก่อนสินำไปลงทุนนะครับ ก็คิดเบิ่งคักๆ นะครับ มักเฮาก็จั่งเอาไปลงทุนเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขความฝันนะครับ ของฝนพารวยนะครับ ปู่ฤาษีมาบอกนะครับ เขียนใส่หน้าผากให้คักๆ เลยนะครับ เขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยคักๆ เลยนะครับ 598 นะครับ 578 นะครับ แล้วเมื่อคืนมาบอกอีกนะครับ ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ 70 นะครับ ฝนพารวยคิดว่าน่าจะเป็น เลขล่างเด้อคิดว่าน่าสิเป็นเลขล่างนะครับ ตัวเลข70นะครับ น่าจะเป็นเลขล่างเด้อท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ส่วนตัวเลข 598 นะครับ 578 นะครับ น่าจะเป็นเลขบนนะครับ อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวของฝนพารวยนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ว่าแนวทางความฝัน กะยังเหมือนเดิมนะครับ ปู่เพิ่นมาบอกอีหลีนะครับ เพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยอีหลีนะครับก็ได้เอามา เล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะ 598 นะครับ 578 แล้วก็ 70 นะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับเข้ามาแล้วกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับรวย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 